แล้วเริ่มต้นเป็นครกใหญ่อย่างนี้เลยเหรอคะ
ไม่ครกเล็กๆ
อ๋อครกเล็กๆ ขายราคาเท่าไหร่คะ ตั้งแต่เริ่มแรกเลย
เริ่มแรกเลยขาย15ขาย30 บาท
ขาย 30 บาท
เดี๋ยวนี้จะเป็น50 บาท
เดี๋ยวนี้ 50 บาทนะคะ ร้านเปิดมากี่ปีแล้วคะคุณยายเพิง
ตั้งแต่39
ปี 2539 อ๋อ
10 ใช่
แล้วทำไมสับมะละกอไม่เหมือนคนอื่นเลยอะคะ
คิดเองทำเองค่ะ มีแต่คนเลียนแบบค่ะ
อ๋อ คิดเองทำเองเลย
ใช่
นะคะ
ไม่เอาความคิดใครมาทำความคิดดิฉันเอง
อ๋อ
ทำเองสับเอง
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
นี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ ใช่เลย ร้านส้มตำเจ้าดังอำนาจเจริญนะคะ รถจอดเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยนะคะ โหย นึกว่าเขาจัดงานอะไร โอ้โห ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อทุกคน ร้านส้มตำที่กระแสแรงมากๆนะคะ มีคนรับหิ้วมากที่สุดในประเทศตอนนี้เลยนะคะ แล้วก็ลูกค้าเยอะมากๆเลย โมแอบเห็นครกแล้วนะ ครกใหญ่มากๆเลยค่ะ คนในร้านเยอะมากๆเลย ขนาดมาตอนบ่ายแล้วนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะ นั่นคือร้านส้มตำยายเพิงแห่งอำนาจเจริญค่ะ โห ทุกคน คนเยอะมาก เฮ้ย แอบเห็นครกแล้วทุกคน โห ทุกคน คนเยอะจริงๆเลยค่ะ ครกใหญ่มาก ครกของจริงนะคะ
เพราะว่าคันผู้ตักผู้หัวไปมาก่อนมารุ่นนั่นล่ะ
นี่
พูดตัก แต่ว่าพวกน้อยทาเด้อเจ้าน้อยก็คือเจ้าน้อยก็ได้ตักแล้วล่ะพวกน้อยทาก่อน
โอ้โห ครกใหญ่มาก
อาว่าลูกเขยเป็นมือลูก
ครกใหญ่มากใหญ่จริงๆทุกคน อ๋อ
ว่าเอาคนยังเป็นอย่างที่สงสัยที่มีลูก
มาเห็นของจริงแล้วคือแบบ น่าแซ่บมากๆเลยทุกคน
เฮ็ดเบิดละ200,000แล้ว
อ๋อ
เอาเป็นมือลูก ลูกเขาสบาย
ครกแบบนี้ซื้อได้ที่ไหนเนี่ย <laughs> ใหญ่มาก นี่ โอ้
แต่ว่าวันฝนฟ้าว่าตกเนี่ยพวกเจ้าพักกันเป็นยัง
นี่ถุงอย่างนี้เลยค่ะทุกคน ถุงละ 50 ใช่ไหมคะ
ผิดเพศผิดภัยไง จ้า
ถุงละ50 บาท นี่ของแท้ของแท้ อย่างนี้เลยค่ะ นี่ โอ้โห นี่ค่ะ มะละกอสวยมากค่ะทุกคน
ใช่เขาก็รักพอว่ะ ทุกเลยค่ะ
อย่างนี้เลยจ้าทุกคน ต้องเม็ดออกให้หมดนะคะ
ไปคุณ
แม่น
เดี๋ยวอันถุงอันนั้นใส่เลยถุงใหญ่ใส่เลยถุงนี้
ตำแล้วก็ไปจิ้มตำบักหุ่ง
อืม นี่ค่ะทุกคน นี่นะคะ เป็นประมาณนี้นะคะทุกคน
เอามาลงเลยหลาย
นี่เป็นชิ้นสี่เหลี่ยมๆอย่างนี้นะคะ
เทลงเลยเทลงเลย
ว้าว โอ้ ครกกะละมังเต็มๆเลยนะคะ นี่
ตาก็เอาลงมันจะแตกที่ละก้นมันน่ะเอาลงตรงตัวเนาะ ก็แม่ไม่เคย ไอ้พวกใหญ่
นี่น้ำมะเขือเทศค่ะทุกคน ใส่ลงไปแล้วค่ะ
น่าใส่มะเขือเทศแล้วนะแต่ไม่
นี่ ก็คือมะเขือเทศล้วนๆเลยทุกคน ใส่เลยค่ะทุกคน
น้ำปลาอะไรเขาเรียกน้ำปลาอะไร
ทิพรส
ข้าวรสเหรอ
ใช่ครับ
ปลาทิพรส 2 ขวดใส่ไปเลยจ้า
แช่เย็นไว้ได้ลูก
อืม
เอาไปแช่ไว้ไปยังว่างมั้งสิ ไปถือไปแช่ไว้บนที่ละแสง เอาสิเริ่มให้ยัง นี่เลยแช่นี่ก็ได้ตัว ส้มตำมันต้องแช่เย็น
นี่น้ำตาลปี๊บค่ะทุกคนใส่ลงไปเลย นะคะ คือส้มตำแม่นะคะ เป็นส้มตำรสเข้มข้นเลยนะคะ สามารถนำกุ้งปลาหมึกหอยมากินแก้มข้าวปุ้นได้นะคะ แคบหมู คือยังเข้มข้นเลยค่ะทุกคน คือสามารถนำ accessory หรือท็อปปิ้งอื่นๆเนี่ยมากินได้เลยนะคะ น้ำปลาร้านะคะทุกคน อุ๊ยน้ำปลาร้าหอมมาก
ต้มแล้วน้ำปลาร้า
ต้มแล้ว น้ำปลาร้าต้มแล้วนะคะ นี่ แม่คล่องแคล่วมากอ่ะนะคะ
แข็งแรงนะ
แม่แข็งแรงมาก อื้อหือ อื้อหือ คือแบบด้วยความน้ำตาลมันหนืดอะทุกคน เข้มข้นมาก
โอ้
นี่ ว้าว หอมมะนาว เสร็จแล้วคนคนคน นี่นะคะ แค่น้ำก็เกือบเต็มแล้วอะ เกือบเต็มครกเลยค่ะทุกคน ใดๆคือแม่เพิงแข็งแรงมากนะคะ คือหนักมากนะทุกคนนะครกอะ
แต่ไม่แข็งแรงออก
แม็กยังหอบเลยอะ
แต่แม่มัน นั่นแม่หันนี่นะ
น้ำปลาร้าหน่อยนะ
ผู้ใดเด็ดต้นพริกไว้นะ ได้โตกินอย่างแล้ว
ต้องใส่เส้น
อืม
เป็นยังพี่เฮียจ้ะ
ก็ใส่เส้นเป็นกะละมังเลยค่ะทุกคน
ก็ใส่เส้นไปกะละมังนั่นแหละ
อ๋อค่ะ อื้อฮือ
หาเพื่อดี
รสชาติโอเคแล้วนี่ค่ะ ถ้าไม่เต็มครกนี่ไม่ใช่ส้มตำยายเพิงเลยนะคะเนี่ย โอ้โฮ ใหญ่อลังการมาก อืม อืม
โอ้โห เขาก็เฮ็ด
นี่ใส่อย่างนี้เลยค่ะ
แฟนครับ
ครกสองค่ะ
โอ้โห
จะ
นี่
นี่ครกสอง
อื้อฮือ
แรกกำลังตักอยู่เลยนะ
นี่ ตักกัน
คิวแรก
คือใส่มะละกอกันพูนๆอย่างนี้เลย
เป็นคอนวอย
นี่ โอ้โฮ เคยเห็นเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเลยค่ะเนี่ยอื้อฮือ
ผู้จัดการ อยู่ในรถกับผู้จัดการผู้จัดการหลาย
สากไม่ต้องแล้วนะทีนี้ <laughs> คนอย่างเดียวนะคะ
ผู้มีเงินเดือนของเขาเอาแต่เหล้าแต่เบียร์
โอ้โฮ
ลงอีกอยู่ครับ
อา
สองคนสาม
ลงอีกลงอีก
อืม
สามกับเขา
อ๋อ นะคะ อืมใส่อีกค่ะ ไม่พอนะคะต้องใส่อีกใส่ไปเรื่อยๆนะคะ ครก2ของวันนี้เหรอคะ
ไหนครับ
เนี่ยค่ะ
ทำไมครับ
ครกที่เท่าไรแล้วคะเนี่ย
ถ่ายแล้วเดี๋ยว
ที่สามที่สี่แล้ว
อ๋อครกที่3ที่4แล้วโอ้
แม่เขาเจ้าอยู่แจก
นี่ นี่
หมอลำอยู่ชัยภูมิครับสำนักงานอยู่ชัยภูมิแต่ว่าผมอยู่มุกดาหาร
อื้อฮื อ ครก3ครก4แล้วค่ะ อื้อฮือ อลังการมากอะทุกคนอื้อฮือ นี่
เฮ้ย
อ๋อ ค่ะ ครกใหญ่มากนะของจริงอะ ทั้งครกทั้งสากเลยใหญ่มากคือใหญ่มาก
คนงานพ่อนะคะ
นะคะ
นอน
แกผู้
นอนอำนาจเลย
อื้อฮือ
มาแต่นครสวรรค์
ทำงาน ยังนี่
ค่ะ
ขัวบ่
อืม ลูกค้ามาแบบต่อเนื่องรัวๆเลยนะคะ
อันนี้ของใคร แคบหมู แม่น้ำหนึ่ง บอกอันนี้ของแม่
อันนี้เป็นลูกๆใช่ไหมคะที่มาช่วย
ลูกหลานครับ
ลูกๆหลานๆนะคะนี่
มาเงินสดน่ะ
ว้าว
บ่น่ะ
นี่2ครกค่ะ
กำลังครับ ฮัดหรือบอก
ไม่รู้ลูก
บรรยากาศนะคะประมาณนี้เลยค่ะทุกคน
เราใส่ก่อนไม่ได้คนนั้นบ่เขาเลย
แข้งเขาอยู่ติดตั้งนี่ยัง
บ่แบบเขาล็อกไว้แบบใส่แต่ของเขาหนากับมี
ไม่ได้เขาไม่ล็อกหรอกพูดผิดพูดไหม
เขาสั่นเขาไว้ไฟ กดเขาที่ไหนทำเต้นเขา
เดี๋ยวฉันจะเล่นโทรศัพท์
นะโทรหาลูกหาเต้าเพื่อนมันโทรมาบอกกันบ่รู้เรื่อง เมียเราดิเราจะบอกกับลูกว่ามันติดต่อกันบ่ได้มันบ่มีเน็ต น้ำเดียวบ่อยู่หันขอน้ำ
เขาสิแจ้งให้ยัง
บ่
มันบ่มีใครหูเลยเรื่อง
แต่จักของข่อยพอดีเด้ตอนขนาด
4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15
นี่ค่ะส้มตำ
ขาดได้ถุง
ไว้20ถุง
มันเป็นคนสดเด้ คนสดได้หรอ
ออเดอร์ 20 ถุงค่ะทีเดียวทุกคนเขาซื้อไปฝากเพื่อนนะคะ นี่ ช่วยแม่ค้าด้วย
ตกใจว่ะที่
20 ถุงนะคะทุกคนนี่ลูกค้าโชว์หน่อยค่ะ นี่ 20 ถุง เอาไปฝากเพื่อนๆใช่ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
นี่สวัสดียายเพิงนะคะนี่
จ้าสวัสดีค่ะ
เพิ่งเคยเห็นตัวจริงเสียงจริงครั้งแรกเลยนะคะ นี่ร้านส้มตำคุณยายเพิงนี่เปิดทุกวันเลยไหมคะ
เปิดทุกวันไม่มีวันปิดนอกจากวันตาย
อ๋อคุณยายค่ะ8 โมงนี่เปิดยัง
เปิดแล้วค่ะ
เปิดแล้วนะคะ8 โมง 5 โมงเย็นจบไหมคะ5 โมงเย็น
ไม่ถึงเดี๋ยวนี้มันมีแมลงเยอะก็ทำไม่ได้ ก็ประมาณสัก2
อ๋อ
ทุ่มนั่นแหละ2 ทุ่มกว่าๆเมื่อก่อนนี่ตอนเช้าเย็นเช้าเย็นเลย
2 ทุ่ม เช้าเย็นเช้าเย็นทุกวันเลยนะคะอ๋อ
ใช่ เป็นเดือนแล้วจ้ะ
เป็นร้านที่มีคนรับหิ้วมากที่สุดเลยนะคะ เห็นคุณยายเพิงบอกว่า รับหิ้วนี่คือมีแต่ใส่ถุงไม่มีใส่ขวดใช่ไหมคะ
ใช่ ถ้าใส่ขวดไม่ใช่ของยาย
ถ้าใส่ขวดนี่ไม่ใช่ของยายนะคะทุกคน
ให้ตาจ่อตะวันเลย ถ้าเคยไม่เคยใส่ขวดนี่
ของแท้ของคุณยายเพิงใส่ถุง
ใส่ขวดของขวดไม่ใช่ของดิฉันนะคะจะบอกให้
ร้านเปิดมากี่ปีแล้วคะคุณยายเพิง
ตั้งแต่39
ปี 2539 อ๋อ
10 ใช่
แล้วทำไมสับมะละกอไม่เหมือนคนอื่นเลยอะคะ
คิดเองทำเองค่ะ มีแต่คนเลียนแบบค่ะ
อ๋อ คิดเองทำเองเลย
ใช่
นะคะ
ไม่เอาความคิดใครมาทำความคิดดิฉันเอง
อ๋อ
ทำเองสับเอง
อ๋อ ค่ะค่ะโหสุดยอดมากๆเลยนะคะ
ไม่เลียนแบบใครและก็ไม่เคยเลียนแบบด้วย
อ๋อ แล้วคือว่าเริ่มต้น
มีแต่คนอื่นเลียนแบบเยอะแยะ
อ๋อ
<laughs>
แล้วเริ่มต้นเป็นครกใหญ่อย่างนี้เลยเหรอคะ
ไม่ครกเล็กๆ
อ๋อครกเล็กๆ ขายราคาเท่าไหร่คะ ตั้งแต่เริ่มแรกเลย
เริ่มแรกเหรอขาย15ขาย30 บาท
ขาย 30 บาท
เดี๋ยวนี้ขึ้นเป็น50 บาท
เดี๋ยวนี้ 50 บาทนะคะ ก็คือว่า โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะคะ นี่ ครั้งแรกในชีวิตเลยกินส้มตำยายเพิง เดี๋ยวกินกันเลยค่ะ อือหือ มะละกอกรอบมาก เผ็ด
บ่มีอะไรเด้
ส้มตำจะมี
บ่มีข้างเนี่ยนี่
ความเค็มหวานเผ็ดนะคะ
ข้างไม่มีนะเนี่ย
คล้ายๆน้ำยำอ่ะจริง
ไม่มีข้างเลย
มะละกอกรอบมาก
ตายไปข้างสีจะข้างสีใส่ถุงให้ข้างหน้าไปก่อน ถุงแห่ก่อนเลย
ใครที่ชอบความแซ่บนะ ต้องชอบอันนี้แน่นอนเลย อือหือ โอ้ยถ้าใครชอบความแซ่บนะเชิญเลยค่ะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel